ตัวให้ตัว
มาไอ้เหี้ยมาครบแล้ว คราวนี้ฆาตกรสองคนนะ
นะ
นี่ได้ยินแล้วไหม
ได้ยินได้ยิน ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เป็นว่ะ มันมาปุ๊บมึงทำไฟทำพังเลยนะไอ้เหี้ย reactor เนี่ย เป็นเหี้ยอะไรเป็นโรคนะ
โอเค กูไปล้างมือแป๊บนึงได้ปะกูกินม่วงมาเมื่อกี้
อะไรนะอีกขี้
ม่วง
ไม่มีใคร อะไรพวกมึงอะ โอ้ยเหี้ยอยู่กันเต็มเลย เอา
เอ้า
เอา The Guardian Angel Protect someone อะไรน่ะ
เอา
มันคืออะไรวะ ไอ้ที่ปีกปีกนี่มันคืออะไรวะมันอาชีพอะไรวะ วู โดมอ้าวไอ้โดมมึงฆ่าเองเหรอ อ้าว ยังไงวะ
โอ้
เฮ้ยอ๋อ เมื่อกี้แต่ว่าเมื่อกี้กูเห็นในโดมอยู่กับกูนะไม่รู้กัน
เมื่อกี้กูดูกล้องพวกมึงก็อยู่กันเต็มเลยนี่
เออเมื่อกี้กูก็เห็น
มึงอยู่กัน 4-5 คนแล้วมึงฆ่ากันได้ไงอะ
เออกูอยู่กับไอ้โดมเมื่อกี้เนี่ย
แล้วกูไม่เห็นใครบ้างว่าเมื่อกี้
กูก็
ไอเนี่ย
กูอยู่กับ
เราอะอยู่คนเดียวตลอด
อ้าว กูถามว่าที่ไหนไม่ใช่ถามว่าไอโดม
กูอยู่กับโดม
ตอนนี้มีฆาตกร2
เออ
คนนะ กูดูกล้องอยู่เมื่อกี้ กูเจอไอ้นี่ไอ้สีแดงไอ้ สีน้ำเงินไอ้สี น้ำเงินสีดำ แล้วกูเห็นไอ้โดมก็อยู่ แล้วไอ้
ใช่
เหี้ยเนี่ย
โดมอยู่กับ โดมอยู่ห้องกล้องอ่ะ
แล้วเนี่ย ไอ้เนี่ยไอ้สีแล้ววะสีเหลืองเลย สีเหลืองอ่อนเนี่ย
เราเอง
เจอศพที่ไหนอ่ะเจอศพที่ไหนก่อน
อ้าว
มันก็กูบอกว่าแวร์มันอยู่ไหนมันไม่ได้บอก
อยู่ดีก็บอกไอ้โดมเลยงงเลยกู
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่
คนเจอศพแบบนี้แล้วมึงโหวตกัน2 คนนี้หมายความว่าไงอ่ะ โดมอิสสิงคโปร์กูว่าน่าจะเป็นไอ้สีน้ำเงินกับไอ้สีเหลืองอ่อน
เหรอ
เพราะว่าดูดิ ยังไม่ ที่กูเห็นไอ้โดมเห็นพวกมึงอยู่กันแต่พวกมึงโหวตกันเลยมึงโหวตกันเลยโดยไม่บอกกันเลยว่าอยู่ไหนอะศพอยู่ไหนอะ
โหวตใครก่อน
อันนี้
กูว่าโหวตไอ้สีเหลืองอ่อนกันนะ
กูไม่แน่ กูไม่แน่ใจว่ะเออลองปวดสิไม่รู้กันปวดไปละสีเหลืองอ่อน
หรือว่าไอ้โดมเป็นวะ
ไม่ไงไม่คือตอนแรกไอ้โดมมันอยู่กับกูไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
แต่กูดูกล้องกูดูกล้องกูก็เห็นพวกมึงนะ
เมื่อกี้มึงก็เห็น เออ เออ
เฮ้ย
อ่า
เอ้า
รู้แล้วไอ้สัตว์
เดี๋ยว
เดี๋ยว กูผิดไอ้เหี้ยกูผิดเองกูขอโทษ จับตาดูแล้วเจ็บไหมอ่ะ
ขึ้นเลย
มึงจะพังทุกอย่างไม่ได้เหี้ย
เฮ้ยเราหมดแล้ว
เหี้ยโดมาหากูอีกแล้ว
ยิวว่ะ เฮ้ย
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ทำ
ทำไมต้องมายืนจ้องพร้อมกับพวกกูด้วยวะไอ้เหี้ย
นี่ใครดูกล้องอยู่
อ๋อ
สีน้ำเงินไม่ได้เป็นนี่
ใช่เหรอ
อืม
รู้ได้ไงมึงเป็น
เปิดมันยืนแก้กันนั้นอยู่
กูยืนใกล้ กูยืนใกล้ๆเลยครับ
เงียบๆครับเงียบ
แก้ควิด เรือควิดใครนี่
ยืนใกล้อะไรนะ
เงียบๆครับ
เฮ้ยห้อง
เฮ้ยโดมพูดอ่ะ
เจแล้วมั้งเนี่ย
อ๋อ เอาไอ้เหี้ยลานตายแล้วอ๋อ
อะไรครับ
กูอยู่ห้องไฟเอ้ยกูอยู่ห้องวงจรปิด
กูมาเจอศพไอ้ลานพอดีอ่ะ
ใครเจออะ
กูเจอแล้วก็มีคนกดโหวตก่อนกู
เดี๋ยว ศพอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงที่ทำภารกิจที่สองอ่ะ
อะไรอะสีน้ำเงินมันบอกว่าไอ้โดมเป็น
อืม
หรือมันเป็นจริงวะหรือว่ามึงไม่หรอ
ไม่นะกู ไม่รู้กันกู
อ๋อ
กูก็เดินมาแล้วกูก็เห็นพอดีอ่ะ
ยังไงอะทีนี้ไอ้พวกนี้มันบอกมันมีโหวตไอ้โดมกับโหวตมึงไงหรอก ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมึงบอกว่ามึงเจอกับไอ้มึงเจอสีแดงใช่ไหม
อืม พอกูกำลังจะกดโหวตใช่ป่ะตอนแรกมันขึ้นกดโหวตปุ๊บแล้วทีนี้ก็ไอสีแดงนี่กดโหวตก่อนกู
อืม อะไรของไอ้สีน้ำเงินวะน่ะ ไอ้โดม is lying อะไรมึงอะ อ่ะโหวตโดมเฉยอะไรของมันวะ
กูกดสี
เฮ้ยกูว่าโหวตไอ้น้ำเงินออกไปดิเฮ้ยกูรำคาญเลยเนี่ย เอาได้โหวตออกไปดิ มึงเชื่อไหม
ไม่ใช่เขาบอก
เอาเลยฮะ
ชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยตัว
นี่ไง
กูว่าแล้วกูไม่น่าเชื่อเลยโอ้โห
เราบอกแล้วสีน้ำเงินไม่ใช่
ไอ้ลานกูขอโทษนี่กูขอโทษ เฮ้ย กูโดนแม่งหลอกไหมไอ้เหี้ยโดนมึงอีกแล้วมึงเป็นสองตาติดแล้วนะ
อย่าเชื่อใครง่าย
ไอ้กูแม่งชั่ว
หืม
เกมนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเชื่อใครง่าย
จริงไอ้เหี้ย มันก็เหี้ยพวกเหี้ยนะ
ๆเลยล่ะ เฮ้ย
ๆออกนะ
อะไรมึงอะ
เชี่ยแม่งโดด <laughs> โดดต่อหน้าเลยไอ้สัส
ใคร
ดูคนเปล่าแต่ว่ามันโดดท่อต่อหน้าเลย
อาชีพว่า
มันคือ เออใช่ไหม
ขึ้นไม่มันขึ้น
ไม่ต้องพูดมาก ไม่ต้องพูดมาก เงียบเงียบไป
กูเท่แบบนี้วะ
จริงจริงไอ้เหี้ยมึงเป็นสองตาติดแล้วนะ อืม ไอ้หลานเงียบไปเลยสัส กูฆ่าใครวะเมื่อกี้
เกมนี้สอนให้
ไอ้โดมเป็นไอ้โดมเป็น
รู้ว่าเป็นอาชีพไหม
เฮ้ยเชี่ย เอาไอ้โดมพบศพดีอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว พี่โดมชัวร์
เฮ้ยยังไงเนี่ยไอ้โดมเฮ้ยยังไงเนี่ย มันไม่พูดอะไรด้วยไงประเด็นอะ
โดมชัวร์
เจ็บขี้วะไอ้สัตว์
ไอ้โดมมันเจอศพตรงไหนวะ เขาเนี่ยเขาถามไม่มีการสื่อสารไม่ไหวนะเอาหัวแล้ว
โอเค
ไอ้โดมมันไม่ยอมพูดกูว่าไอ้โดมอ่ะ เดี๋ยวร็อกมึงตายแล้วไอ้สัตว์เดี๋ยว
อะไรไอ้สัตว์
ไอ้ลานว่าไงอ่ะ
ทำได้วิ่งกัน
กูบอกใครดีวะ เอาออกไปแล้วหนึ่ง
ออกได้เหรอ
มันโหวตใครกันวะ ไม่รู้กูโหวตตัวเองอ่ะ
ชมพูนะ
ไอ้โดม
ไอ้เหี้ย
แม่ ปวดตัวเองเสียว่า
ไอ้เหี้ยแล้วกูคิดดูดิโดมไปเจอศพอ่ะแล้วพวก อ้าว
กินช็อกโกแลตก่อนนอนเสียงกูจะขึ้นไหมวะ ไว้พวกมึงโดนหลอกไอ้สัตว์
มึงด้วย ด็อกที่แปลว่าหมาเย้
ไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่าผม
เฮ้ยไอ้เหี้ยกู
อยากพูดแล้ว
ว่ารู้สึกแปลกๆว่ะ เฮ้ยยังไงวะ มันเป็นอะไรล่ะ
เหนื่อยแล้วอะกับ โคตรเหลี่ยม
ใคร
คือแค่นี้
ไม่พูดกับคนเหลี่ยมนอนลานเนาะ
โอ้ยเหี้ย
โคตรเหลี่ยมเลย
ยังไม่ทำเหี้ยอะไรให้เลยเนี่ย เอ้า
ออกแล้วไอ้สัตว์ออกเพื่อ เมื่อกี้สีเขียวออกวะ
ไม่รู้อ่ะ เป็นกันดีกว่าว่าไอ้เหี้ย
ที่คุยอะ
อ้าวกูรู้แล้วใครเป็นไอ้เหี้ยกูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้ว I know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  <laughs> กูรู้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ร็อกเหมือนที่มึงพูดจริงอ่ะ
อะไร
เออ
<laughs>
มึงรู้ไหมเดี๋ยวไอ้ลามมึงไม่ต้องพูดอะไรแล้วมึงเป็นไอ้สามไม่ต้องพูดเดี๋ยวกูบอกเหตุการณ์ให้
เราไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็น
ไม่ ไอ้ร็อกคือ
เอ้า
กูอยู่ห้องไฟเอ้ยกูอยู่ห้องไอ้เนี่ยห้องวงจรปิดใช่ไหมแล้วกูกำลังเดินเราเดินขึ้นมาแล้วเดินผ่านห้องไอ้เนี่ย ห้องพยาบาลเออแล้วทีนี้กูเห็นไอ้ลานเดินขึ้นมาแล้วกูลงไป แล้วกูเจอศพเออแล้วนี่มันกดก่อนด้วยคิดดู
เอ้าเราก็เพิ่งไปถึงเหมือนกันเราไม่ใช่คนฆ่า
ไม่ต้องไอ้เหี้ยแล้วมึงกดทำไม
เราอะเพิ่งไปถึง
กูเห็นแล้วทำไมมึงต้องวิ่งขึ้นไปทำไมมึงต้องวิ่งขึ้นไปอ่ะ
ก็เรากด report เอาทำไมคือเดินขึ้นไม่ได้เลย
เออไอ้เหี้ยแล้วคือแล้วมีมึงอยู่คนเดียวด้วยในห้องนั้นน่ะเออมึงเข้าใจไหม
ปล่อยว่าเอาตรงๆแบบโคตรเหลี่ยม
อืม
บวชไอ้นี่แล้วไม่รู้แหละ
แล้วใครบ่นกูว่าไอ้เหี้ย เห็นไหมไม่เนียนครับ ไม่เนียนครับ เออ
เอาแล้วมีกูคนเดียว ก็คิดเอาแล้วกัน
ไม่เนียนครับไม่เนียนครับ ไม่เนียนครับ ไอ้ล็อกมึงดูไว้สัตว์ความสามารถนักสืบกูอะ
เยส
นิดหน่อยนิดหน่อยเว้ยธรรมดาธรรมดา อะไรไอ้เหี้ยเอ้ยกูไหวแล้ว
ลาจริงจังว่า
เฮ้ยจริงจังปะเนี่ย ไม่แต่จริงๆตอนนี้จริงๆคือกูไม่เป็นอ่ะ
ฮันแน่ฮันแน่มึง
แต่มันเงียบไปแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยแม่เอาเลยนะ
เอาเฮ้ย เอา
แม่สองคนเลย
ไอ้โดมตายว่ะ ตรงไหนไอ้ร็อกตรงไหน
ไปส่งห้องพยาบาล
อืมไอ้ล่ามึงอยู่ไหน
ห้องแอดมิน
กูอยู่หัวยาน กำลังจะซ่อมออกซิเจนใส่รหัส
คือ
ตอบว่าอะไรสถานที่ใช่ไหมสถานที่มันอยู่
แมทเบแมทเบรู้สึกจะชื่อแมทเบนะ
ไอ้ ไอ้สีแดงอยู่อะ
แฮตบีอะไรนะ
แมทเบ
นี่วะอันนี้วะ
แมทเบเออนั่นแหละ เอาออกแล้ว นี่แล้วใครวะไอ้เหี้ย ฆ่าห้องพยาบาลเหรอไม่ใช่ว่าไอ้ร็อกมึงฆ่าเองหมดเองเปล่า
แดง
แล้วกูไปก็ไม่เจอใครเลยกูเปิดไปก็เจอศพไอ้โดม
แดงรวม
อยู่เลย
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยกูใครดีวะ
มันหมด หมดใครอะ
แดง
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยกูตัวเองกันสัส
กู skip ก่อนแล้วกัน
เฮ้ยร็อก สคริปต์ยิงเลย
อืม
ตอนนี้มันต้องเอาคนออกกันนะ
เย็นไหม อ๋อเออนอนลืมไปว่ามันออกไปแล้วคนหนึ่ง
ทำสคริปต์นี่เป็นไอ้นั้นชัวร์
เออมึงก็อยาก
เอาออกไปอีกคนนึงแล้วเอา
เอาละ <laughs> ฆ่าอีกคนหนึ่งชนะเลยอะ
เออ
มีคนโหวตกูอีกเหรอวะ
กูไม่รู้นะไอ้เหี้ยกูโหวตตัวเองนะกูไม่รู้นะ
เฮ้ยใคร โหวต skip อะ
ไปดูความแม่นเราแล้วกัน นี่
เย้ พี่ก็พี่พอดีว่าพี่ก็ไอ้นั่นวะ
มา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  เงียบเงียบครับ
พี่ก็โหวตไอ้นั่น
เงียบเงียบครับ ถ้าใครเดินตามกูโอ้โหไฟดับโคตรเหี้ยเลย
ใครแม่งสร้างแผ่นนี้
กูขอโทษได้ไหมอ่ะ เฮ้ย อ้าว อ้า
มึงรู้เลยอันนี้มึงรู้เลยใคร
อ่ากูเจอแล้ว ไอ้สีฟ้าชื่ออะไรวะ
พวกเลย
มันไม่ใช่สีฟ้ามันคือสีม่วง
ว่าแล้วมันสองคน
ไอ้ลานบนน้ำเงินไอ้สัตว์เออสีม่วงสีม่วง สีฟ้ากูที่กูเห็นคือเห็นมันม่วงไงเออ ไม่ต้องถามว่าเวก็มึงเพิ่งเดินออกมาจากห้องไฟไอ้สัตว์ electrical ไม่ต้องถามเยอะไปแล้วบินไปแล้วมึงอะ ไม่รอด มึงไม่รู้หรอกว่าพวกกูคุยกันในดิสไอ้เหี้ย
เจ๊
นักสืบมานักสืบนักสืบอ่ะนะ
แม่ง
นักสืบนักสืบ
ต้องสืบโนหนึ่ง